สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนิดิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China News ค่ะ大家好，这里是 TNN24 和新华社共同推出的放眼中国。เริ่มต้นกันวันนี้นะคะ ด้วยเรื่องราวดีๆ ที่ล่าสุดนั้นบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างหัวเว่ยได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนบัลแกเรียนด้วยค่ะ ในเรื่องของการศึกษานั้นบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนอย่างหัวเว่ยก็ได้ให้ความสำคัญในการสนับสนุนไม่แพ้ในด้านอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่นานมานี้หัวเว่ยได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนชาวบัลแกเรียน ที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมด 10 ทุน เป็นมูลค่า 1,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งนอกจากจะมอบทุนการศึกษาให้แล้ว ทางหัวเว่ยยังได้มอบโอกาสให้เด็กๆเหล่านี้ ได้เข้าไปดูงานและรับการฝึกงานกับหัวเว่ยในประเทศจีนอีกด้วย โดยนักเรียนที่ได้รับทุนนะคะ บอกว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสไปเห็นความสวยงาม รวมถึงวัฒนธรรมและความก้าวล้ำทางด้านเทคโนโลยีของประเทศจีนด้วยค่ะ การที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างหัวเว่ยนั้นได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการศึกษาแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะในปัจจุบันนะคะ หลายคนเลือกที่จะเรียนรู้ผ่านทางระบบออนไลน์แทนการอ่านหนังสือค่ะ ซึ่งตอนนี้ในจีนนะคะ การเรียนรู้ผ่านทางระบบออนไลน์นั้นก็กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ Massive Open Online Course หรือ MOOC เป็นระบบที่ให้ผู้เรียนสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ผ่านทางระบบออนไลน์กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากในประเทศจีนค่ะ โดยตั้งแต่ปี 2557 นะคะ มีมหาวิทยาลัยกว่า 200 แห่ง ร่วมมือกับทาง MOOC ในการให้บริการสื่อการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ในวิชาต่างๆ กว่า 800 วิชาแล้วค่ะ และในปีที่ผ่านมาก็มีชาวจีนกว่า 7 ล้านคนลงทะเบียนเรียนในโปรแกรมนี้ โดยทาง MOOC เองก็ได้มีการวางแผนพัฒนาระบบให้มีวิชาเรียนที่หลากหลาย และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นในอนาคต นอกจากนี้นะคะยังมีการวางแผนว่าจะช่วยให้ผู้เรียนนั้นได้ทำงานในฝันอีกด้วยค่ะ โดยมีโปรแกรมให้คำปรึกษาด้านการทำงาน ที่จะทำให้ผู้เรียนนั้นสามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ที่ตนเองสนใจ และตัดสินใจเลือกอาชีพได้อย่างถูกต้องค่ะ การเรียนรู้ออนไลน์นะคะ เรียกได้ว่ากำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องมาจากความสะดวกค่ะที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานั่นเองค่ะ และปิดท้ายกันในวันนี้นะคะ เราไปช่วยกันลุ้นลูกแพนด้าที่กำลังฝึกการใช้ชีวิตตามธรรมชาติด้วยตัวเองค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าหลังจากที่หมีแพนด้าน้อยตัวนี้ได้ยินเสียงต่างๆ ที่เกิดจากการจำลองขึ้นมาจะมีปฏิกิริยายังไงค่ะ ภาพที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ คือภาพของแพนด้าน้อยที่กำลังฝึกใช้ชีวิตตามธรรมชาติด้วยตัวเองค่ะ โดยลูกแพนด้าตัวน้อยนี้กำลังรับการฝึกอบรมทางด้านการฟัง เพื่อทดสอบความสามารถในการจับสัญญาณและตอบสนองต่อภัยคุกคาม ที่ศูนย์การวิจัยทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ก่อนที่จะปล่อยให้ไปใช้ชีวิตในป่าค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการติดตั้งเครื่องติดตามตัว เพื่อที่จะได้รู้ตำแหน่งของหมีแพนด้าน้อยตัวนี้ระหว่างการฝึกด้วยค่ะ ด้วยความเป็นห่วงของทางศูนย์นะคะ เขาก็ได้จัดโปรแกรมดีๆแบบนี้ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าแพนด้าน้อยจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะคะ และจะสามารถปกป้องตัวเองได้ตามธรรมชาติด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับนินิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ The Rome Restaurant ค่ะ每周一到周五同一时间进行收看 TNN24 和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China News นะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ